ก็สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับสู่นี้วันนี้จะมาเล่นเกม Backroom เกมนี้เป็นแบบ part ที่2นะครับ และเราก็จะมาดูกันว่า เกมนี้มันจะมีทางออกหรือไม่นะครับ เกมนี้ยังวิ่งไม่ได้นะผมเห็นแล้วผมลองกดๆแล้วมันวิ่งไม่ได้นะผมจะกลับไปทำไม ผมจะเริ่มจากหาทางอื่นเลยนะครับ เริ่มแรก ผมรู้แล้วนะว่าเล่นเนี่ย คือเกมมีอะไรนะผมรู้สึกว่ามีสถานที่ใหม่แฮะคนนี้ พยายามหลบพวกตัวบ้านนะ ผมคิดว่า ทำไมผมขึ้นไส้อีกแล้ววะไม่รู้ ผมจะไปทางเดิมเลย ผมเห็นอะไรบางอย่างอยู่ตรงซ้ายนี้ ผมเห็นมันเป็นเหมือนเส้นอะไรบางอย่าง ไม่มีแล้วนะ อ๋อ ผมต้องวิ่งหนีเหรอ อ้าว เริ่มมาก็ตายเลย คือแบบเราต้องวิ่ง เราต้องหามันให้เจอก่อนใช่ไหม ถ้าเกิดมีเสียง โอ้ย แล้วก็เล่นใหม่อีกรอบอีก
มีธุระอะไร
ถ้าได้ยินเสียงเราต้องรีบหามันใช่ไหม
ตอนนั้น TIG ตอนนี้ไม่ได้ลงทุนอีกหรือเปล่า ประธานเซี่ยเจอปัญหาเขาใช่ไหมคบกันแล้ว เปล่าค่ะ แล้วคุณจะห่วงทำไมล่ะ ชอบเซี่ยเขิน เอาน่าฉันเข้าใจถ้าคุณจะไม่พูดตรงๆแต่ก็ได้ไม่ว่าจะเดินหน้าหรือว่าถอยหลังฉันชอบเขา แล้ว เขาชอบคุณหรือเปล่า ฉันว่าตอนนี้เขาไม่มีเวลาคิดเรื่องนี้หรอกฉันก็ด้วยเราทั้งคู่ต้องรีบฟื้น TIG ก่อน เขาว่ากันว่าที่ความลับของ TIG รั่วไหลเพราะบริหารงานบกพร่องประธานยังหมูและอวดดีเกินไปก็เลยผันผวน แต่ดูจากรายการบัญชีแล้วรายได้บริษัทก็ดีนี่ยังมีนายทุนที่ไม่สนใจอีกนะข่าวลือมันก็พูดถึงแค่ด้านเดียวนะ ประธานซุนคงได้ถอนทุนคืน รวมหัวกับพรรคพวกถอนทุนออกทั้งหมดเพื่อจะทำให้ TIG ติดแบล็คลิสต์ถ้าใครลงทุนให้ TIG ตอนนี้ก็เท่ากับว่าอยู่ข้าง TIG อีกอย่างประธานเซี่ยก็เรื่องเยอะด้วยมีคนมาขอเสนอขอร่วมทุนแต่เขาก็ไม่สน คุณอยากช่วยเขาใช่ไหม ฉันว่านะ คุณลองพบคำถามที่แบบจริงๆจังๆแบบซึ่งเราจะได้ดูและใช้มือบันไดผ่านด้านนี้โอ้ มันจะพบ ฉันเปิดโอกาสให้คุณเล่นงานที่นี่ได้
นี่
ถ้าพบกับเขาจริงเมื่อไหร่ฉันจะรู้ ก็ดีฉันก็จะไม่อยากรู้เหมือนกัน เข้าใจดีค่ะขอบคุณมากนะที่บอกเรื่องที่ไอจีนั้น ฉันไปก่อนนะ
ยังไงทุกคนเราต้องไปทางไหนอะทุกคนช่วยบอกได้ไหม ตาผมแดงอีกแล้วตาในภาพนี้เหรอนะ
มาหาแล้วที่
ขอร้องนะมันมีทางให้ไปไหมสรุป มันจะมีนะ อ้าวทางเดิม ทางเดิมก็บ้าแล้วโอ้โหอะไรวะเนี่ย ทางใหม่ทางใหม่ โอ้โหทางยาวเลยคราวนี้ ห้ามมองไฟหรือเปล่า ผมจะพยายามเล่นให้ได้นะครับตอนนี้ เวลาเหลือน้อย เราต้องหาทางออกใช่ไหม แสดงว่าอาจจะมีทางออกอยู่แต่ว่าเวลาเริ่มเหลือน้อย ไม่ ตายแล้ว ตายแล้วครับ เริ่มไม่มีเวลา ตายแน่เลย ผมเริ่มใกล้จะหมดเวลาแล้ว พร้อม โอ้ทางออกเหรอ ผมเจอทางออกเหรอทุกคน ผมไม่ตายเหรอ You now อันนี้คือผมผ่านเหรอ ทุกคน ผมผ่านหรือเปล่า ทุกคนครับ ตอนนี้ผมผ่านหรือเปล่า ว้าว อันนี้คือผมผ่านใช่ไหม เวลาผมยังไม่หมดนะ เหลือแค่8 วิ แต่ว่า คือผ่านแล้วใช่ไหม แสดงว่าผ่านแล้ว6227คืออะไรไม่รู้ แต่ว่า แสดงว่าผมอาจจะผ่านแล้วก็ได้ เราเจอเก้าอี้สีทองสีรุ้งอะไรไม่รู้แล้วก็ผ่านเลยนั้นสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับบาย กดตรงนี้ใช่ไหม ว้าว ก็สำหรับคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะ เพราะว่าผมผ่านแล้ว แล้วก็บ๊ายบาย